เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ผมก็ขออนุญาตเปิดตัวเลยกันนะครับ วันนี้ผมจะเริ่ม เล่นเกมที่ผมเอ่อมีอยู่ในเครื่องนะครับ หรือว่าเกมที่ชอบนั่นเองนะ วันนี้ก็ขอเริ่มด้วยแนว Survivor บ้างนะครับ ชื่อเกมว่า Grounded นั่นเองนะ หลายคนอาจจะดูช่องอื่นมาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองมาดูสไตล์ช่องน้องแมวดำดูบ้างนะครับ ว่าจะเล่นเกมนี้ได้สนุกหรือเปล่านะครับสำหรับเกม Grounded นั้นก็รู้ๆกันนะครับ เป็นเกี่ยวกับผจญภัยนะครับ ในโลกคนจิ๋วนะครับเรียกว่าพนักงานกำจัดปลวกนั่นเองนะฮะ เออ อ่ะไป
Hey, I'm Willow.
My name's Peter. My friends call me Pete.
ผมขอเลือกไอ้เจ้าแว่นนี้แล้วกันนะ มาดู เนิร์ดๆที่สุดนะครับ อ่ะ เริ่มเลยนะ ไป อ่า
Whoa, Pete. Oh, looks like you really stepped in it this time. Just where in the world are you? Hello? Hello? All right, Pete. Remember your scout training. Step one, get your bearings.
อ่ะ มาถึงเราก็เหมือนออกมาจาก กล่องเล็กๆฮะ ตอนนี้เราก็ตัวเล็กนะ นี่ก็จะมีสอนตัวเรียวนิดนึงนะฮะ อ่า โอเค จะบอกว่าเกมนี้ภาพสวยมากครับ สวยมาก แล้วก็สามารถปรับเป็นมุมมองที่สาม แล้วก็มุมมองที่หนึ่งได้นะ อันนี้ไม่รู้พูดทำไม น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง frame rate ผมอ่ะ เกมนี้ไม่หกสิบเลยนะ ประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับ เรียกว่าแดดเอฟเฟกต์ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะ อืม ขอเก็บของก่อนนะ
Wow, look at the size of that Chunky Chubb's league-approved baseball. It's the size of my dang house.
อืม ลูกเบสบอล ออโต้ยูโอเคเจอละอ่า มุมมองนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมจะได้ เห็นไอ้เจ้า เด็กเนิร์ดไปด้วยนะ แล้วเริ่มแรกเราก็ต้องหาน้ำกับอะไรวะ เห็ดนี่แหละ เออ ให้ชีวิตรอดนะครับ ในโลกของ มดปลวกนะ เออ โอเค เราต้องไปที่เต็นท์ก่อนนะครับ เพื่อไป ทำ mission เล็กๆนะ อ่ะ ไป อันตรงนี้ก็เป็นศูนย์วิจัยนะครับ เราก็สามารถเก็บของมาวิจัยเพื่อที่จะ
Well, logic dictates that there are probably more of these stations around. Maybe if I keep searching, I'll find some clues.
เพื่อจะวิจัยของชิ้นต่อไป
Or
ว่างั้นเถอะ
someone.
นี่ฮะ ก็จะปลดล็อก อะไรมามากขึ้นนะ อันนี้ต้องทำขวานนี่หว่า โอเค เฮ้ยมด เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะสู้กันนะฮะใจเย็นนะฮะ เก็บของก่อนนะ นี่นี่ อะไรเนี่ย แมงกุจิ แมงกุจิเอ้ย เฮ้ย เร็วจังวะ เฮ้ย ปลาได้ปะ เออ อืม หัวแบะไปสิ ไอ้เจ้าแมงตัวนี้ถ้าทำจะไม่ผิดนี่ต้องทำรองเท้าได้นะครับ เก็บพวกหินพวกอะไรก่อนนะ เก็บไป เก็บก่อนนะยังไม่พอจะสู้กับใครทั้งนั้นโดยเฉพาะจะพวกมดปลวกนะ เดี๋ยวรอข้าทำหอกได้ก่อนแป๊บนึง อ่าไอเห็ดนี่แรกสำคัญมากครับต้องเก็บไว้ก่อน ส่วนน้ำเราสามารถหาน้ำค้างจากตอนกลางคืนได้นะครับ ซึ่งมันหาง่ายนะกลางวันมันจะหายากนิดนึงฮะสำหรับน้ำนะ น้ำนี่ก็สามารถกินได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเลือดมันจะลดนะฮะ เขาเรียกว่าน้ำเน่านั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคราฟของก่อนผมก็จำไม่ได้แล้ว คราฟไงวะ อ๋อนี่ นี่ไงได้แหละ สเปรียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อเฟกบาร์เออ ทัสอ่ามีต้องใช้เชือก โอเค อ๋อเดี๋ยวนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะคุณผู้ชม เฮ้ยแมงกุจี แมงกุจีทำรองเท้าได้ อันนี้กองไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่าไปตีพวกมดหน่อยหนึ่งไงเดี๋ยวจัดมดปวกนะฮะ ไปนู้นดีกว่าสว่างดี เก็บของไปด้วยระหว่างทางครับ เฮ้ย อืมนั่นมันอะไร
Look at the size of that thing.
วะ
It's probably the size of a, a bathroom scale?
อ๋อ ดูเหมือนจะเป็น เอ่อวิทยุสื่อสารนะครับตรงนี้น่าจะมี mission ใหญ่ๆแน่นอนเลย ลงมาได้ปะ ไปดูดไหมไม่ดูดแฮะ โอ้มีพงแผงไอทรงไอซี อ๋อสมจริงใช้ได้เลยครับแต่ว่าไม่รู้ให้ทำอะไรอ่ะ ยังทำไม่ได้มั้งเฮ้ยแมงกุจิ แมงกุจินี่แน่ เออขอบคุณสำหรับ item ครับเอ้ยเอ้ยแมงวันเดี๋ยวก่อน thank you เอ เอ๊ะอะไรวะเฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราคิด อย่าเพิ่งโอ้โหแมงมุม โอ้ โอ้ไม่ไหวแน่ฮะดูก็รู้ฮะ อืมคนละรุ่นชัดๆ เออ ไปก่อนดีกว่า ตอนนี้อยากจะสู้กับมดมากที่สุดนะฮะว่าจะเอา มามาทำชุดเกราะนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวเรากลับไปตรงที่เดิมก่อนว่างนี้มดไม่มีเลยฮะ เออนี่นี่นี่ นี่เลย จิ้มจึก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  อืมอืม Thank you so much เออเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีหลายตัวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตั้งหลักแป๊บนึงนะฮะ ขออนุญาตตั้งหลักก่อน เอาตัวที่อยู่ห่างๆกับเพื่อนอ่ะนี่เลย จึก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 อ่า อีตัว จึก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  เฮ้ยตัวนั้นมันตัวเดียวกันเปล่าวะ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหันมี เอานี่บางก่อน มันเหมือนคนละตัวจึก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 ก็ให้นะ ขี้แตกไปเลย อันนี้อะไรอ๋อแหล่งเห็ดอ่ะ เอ นี่แมงกุจี้ ใต้ดินอย่างนี้แสดงว่าด้านหน้าต้องมีรังมดแน่ๆเลยใช่ปะ อ๋อนี่ไง มดเหรอมดเหรออืมอืมเฮ้ยเฮ้ยมันสู้มันสู้ มันสู้แล้วมันหนีด้วยเฮ้ยมันหนีโอ้ยโอ้ยมันหนี เฮ้ยเฮ้ย ชึบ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  ชึบไอ้ตรงนี้มันสู้อ่ะแล้วมันก็หนีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันมีกวนประสาท น้ำค้างอยู่ข้างบน เฮ้ยอย่าพึ่งอุ้ย อุ้ยเอื้อ ไอ้ชิบหายเอ้ยลืมดูเลือดนะบู action เยอะไปหน่อยฮะ โอ้ลืมดูเลือดตัวเองครับ โอ้โดนมด first blood จนได้ ได้ตายตาย เก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวไปเอากระเป๋านะ มาถึงก็โดนมด first blood เลยครับจังเป็นอะไรที่ทุเรศมาก อ๋อไม่ใช่ฮะ ผมได้ยินเสียงอะไรเหมือน เสียงอะไรเดินตามมาไม่ใช่ใช่ป่ะ ระแวงแมงมุมฮะตรงนี้เหมือนมีแมงมุมเอ้ยนี่ไงนี่รังอะไรอ่ะ หมดปะนี่นี่นี่ฮะคุณผู้ชมน่าจะใช่ฮะ ไม่หมดกระปวกนี่แหละรังแบบนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะจ๊ะ ว่านี่มันรังของมันแล้วล่ะทีละตัว จึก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 นี่มีซิกแซกเฮ้ย หลบไปไหนเรา เออเอาต้นไม้ปังก่อนเดี๋ยวเต็มหน้าหมดฮะเฮ้ย สองรุมหนึ่งไม่เอา อืมจิกซิกแซก ซิกแซก อืมซิกแซกก่อน เฮ้ยเฮ้ยหูกัดแรงมาก กัดแรงมากฮะ อืมกัดแรงมากกัดแรงมาก แต่ว่าเราจำเป็นต้องเอาของจากมันนะเออ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วโอ้ไม่ได้การ โอ้นี่รังของมันแน่นอนฮะคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่า คบเพลิงเชือกนะครับ เชือกเรายังทำไม่ได้ปะธนู หลักๆก็คือเชือกนะครับ เราทำเชือกได้ยัง อ๋อได้แล้วนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำเยอะๆก่อน ผมว่าเราต้องสร้างที่พักก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเริ่มมืดละ เออสร้างที่พงที่พักก่อนเดี๋ยววิจัยหินได้ไหม เออ ได้ครับ วิจัยหินก่อน ทำอะไรได้บ้าง เอ่อ Pebble Axe หมายถึงว่าทำขวานได้ดีขึ้นนะ ตรงนี้ฮะแล้วก็บิวขึ้นมาโอเค จุดไฟนะครับ อ่าคุกอะไรได้บ้าง อ๋อเอาเนื้อคุกได้ครับ อืมปิ้งเนื้อมดนะ โอเคเราจะไปหาเอ่อ อะไรวะ ใบบัวใช่ปะ นะครับ นี่ไง นี่นี่ใบโคเวอร์ อ้าวนี่ไม่ใช่ขวานนี่หว่า สิ่งแรกคือที่ขาดไม่ได้คือต้องกองไฟนะครับเราต้องมีกองไฟก่อนนะครับแล้วก็จะคาบไอ้นี่ปึ๊บ ที่นอนนะนี่แล้วกัน มุมนี้เลย ทีนี้เราก็จะมีที่นอนแล้วฮะแต่ว่าเรายัง เอ่อไม่สามารถสร้างกำแพงได้นะใช่ป่าวะ อ๋อนี่ไงได้แล้ว นี่ไงได้แล้วครับ เราจะเอาข้างนี้เออ นี่เลย อ่าโอเค นะ อันนี้ว่าจะทำเป็นประตูนะ เดี๋ยวสิ <laughs> ติดอะไรเนี่ยเอ้ย อ่าประมาณนี้ เออแล้วก็ อันนี้ไม่ประตูใช่ไหมนี่ก็ รีบสร้างที่อยู่ให้เสร็จดีกว่านะครับ เพื่อคุ้มกันภัยจากพวกมดปลวกทั้งหลาย เออ ได้ยังเกือบเกือบสวยละ เออเกือบสวยฮะเกือบสวย แล้วก็กิน กินได้ไหม
So.
โอ้เต็มเลยฮะใช้ได้นะหายหิวเลยทีเดียวเชียว ปัญหาคือตอนนี้น้ำครับ เราอาจจะต้องไปหาน้ำค้างไง เห็นนะเออเห็นแล้วเห็นแล้ว ถามตัวเองนะนี่เห็นแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีน้ำค้างครับจะหาง่ายอยู่ นี้เราก็ดูแค่ว่ามันอยู่ต้นไหนนะแล้วก็ ตีไปแล้วน้ำก็หล่นลงมาแค่นั้นเอง
No water filtration tablets needed.
แล้วก็ สูดเข้าไป เออ ตอนนี้กลางคืนนะครับ ก็ยังพอมองเห็นนะ เดี๋ยวผมจะ หาไดแก๊สได้ป่าวะ เออ นี่แหละ คือหน้าตามันเสือกคล้ายกันเนี่ย ใบเนี่ย เออ แต่ว่าเราต้องเข้าไปใกล้อันนี้ไงไดแก๊ส เจอละ คือต้นมันคล้ายกับอันอันปกติเลยฮะ เออแค่เราต้องเดินไป อ่า ติดใช่ป่ะ ปวกปะเนี่ย เฮ้ย โซเดอร์แอนต์ มดทหารนี่ว่ะ อู้ไม่ใช่ตัวเดียวฮะคุณผู้ชม อุ้ย เอา เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดถึงด้วย โอ้ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วครับ ไปดีกว่า ตามปะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าอยู่เงี้ยได้นะครับ มุมเนี้ย เออ มันหนีอ่ะ มันฉลาดว่ะคุณผู้ชม นี่มันฉลาดนะ มันหนีฮะ มันหนี อุ้ย โอ้ ไม่ใช่ละ โอ้ มันเรียกเพื่อนนะ โอ้โห ฉลาดล้ำลึกนะ ไปละ ฉลาดเกิน มีการ หนีแล้วเรียกเพื่อนด้วย โอ้โห ฉลาดเกินไปฮะนี่ นี่เลย ของจำเป็นที่สุดณตอนนี้ฮะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องมี
By the power of Helion, champion of the sun!
อ่า นี่ แหละ สว่างขึ้นเยอะนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับคบไฟนะ แล้วก็ยังสามารถถือพวกขวานพวกอะไรคู่กันได้ครับ เออ กลับแคมป์ก่อน แมงกุจิตกใจเลย ทำอะไรเนี่ย นะ บ้านตัวเองก็มีอยู่เหรอ ทำอะไรนี้วะ โอเค อ่ะ สร้างนี้เลยครับ เออ อาจจะดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะ แต่ว่า โอเคนะ ดูดีทีเดียวเชียว อะไรอ่ะ อืม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย มันมีตัวเดียวด้วย จิ้มไปก่อน จิ้มไปก่อนฮะ หาน้ำก่อนนะ เฮ้ย เราหิวน้ำด้วยนี่ว่า ชิบหายแล้ว คุณผู้ชม ลืมดูเลยฮะ หิวน้ำตายก่อนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย กระโดดไม่ได้ เกือบไปแล้ว นะ หาน้ำไปในตัวด้วยกัน นี่ หุ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะจ๊ะ โอ้ย สะดุ้งเฮือก โอ้ ตกอกตกใจหมดเลย อืม เดี๋ยวนะ ใจเย็น อุ้ยเกือบ เกือบโดนมันงาบเลยฮะไม่ทันมองฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ แน่แน่ อะไรจ๊ะสักหน่อยเวลา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาตั้งตัวก่อน หอกพัง อ่าอันใหม่มาละ นี่เนี่ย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  thank you ไอ้มดโง่ ที่ผมชอบสุดคืออะไรไหมนี่ครับ เต่าทองครับหรือเต่าแดงนั่นเองน่ารักมากเลยตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ฆ่าน้องนะครับเรียกว่า ยืนขี่เท่ๆครับอ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า อันนี้เหมือนเป็น skin อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็น skin เลย ใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน โล่นี้ปะนี่ครับ ต้องไปหาอะไรเพิ่มเนี่ย ส่วนไหนไม่รู้ เออแต่ผมอยากได้โล่มากเลยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ ประมาณนี้ อ่านี่ฮะเป็นหมวกซามูไรนี่นี่ดูตรงนี้ เท่โคตรปีเตอร์เราเออได้ด้วยว่าโอเคขึ้นทีเดียวเชียวนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับ part แรกเนาะ เกมเอ่อ Grounded นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าสนุกกันหรือเปล่านะนี่ผมก็แบบอาจจะวิชาการนิดนึงแบบไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่ค่อยจะได้ action เท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยเจอมดเจอปลวกนะ เอาว่า part แรกก็จบเพียงนี้ครับสำหรับใครที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมากนะ ก็ อี พี แรกก็มานี่ครับก็สร้างบ้านไว้ประมาณนี้แล้วก็มี เอ่อแคมป์ไฟแล้วก็มีที่ craft ของนะครับแล้วก็มีชุดใส่บ้างนะสำหรับ อี พี แรกก็ต้องขอจบเพียงนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ แล้วเจอกันนะจ๊ะ จุ๊บๆนะครับ